ครับคลิปนี้ก็จะมารีวิวระบบเบรกนะ รู้สึกว่าหลายๆท่านก็ก็ยังสงสัยอยู่นะสำหรับระบบเบรกของรถเวฟคันนี้ และตัวพ่วงนะครับผมนี่ ก็เรามาเริ่มกันเลยกันก่อนเลยนะฮะอันนี้ทุกคนเห็นไหม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า สังเกตนะ โอ้ยขาตั้งกล้อง นี่ตอนนี้ รถไม่ได้ลงขาตั้งข้างนะและไม่ได้ลงขาตั้งคู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้จะให้ดูความลับ <laughs> นี่นะ นี่นะขาตั้งข้างก็ยังอยู่นะ นี่ตั้งอยู่สองล้อนะครับแล้วก็ต่อพ่วงไว้ นะ นี่ความลับอยู่ตรงนี้ <coughs> ก็คืออยู่ที่เบรก นะครับตัวเบรกนะ อันนี้มีตัวล็อกด้วย อันนี้เริ่มเลยนะครับก็เป็นตัว แม่อ่าแม่ปั๊มเบรกของรถ เอ ที วี นะครับผม ซึ่งถ้าหากว่าเรามาใช้กับไอตัวรถพ่วงเนี่ย อ่าแม่ปั๊มเดิมเนี่ยของเดิมเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะต้องใช้แต่ของ เอ ที วี นะครับผมเพราะว่าไอตัวลูกสูบข้างในเนี่ยมันจะตัวใหญ่กว่านะครับ นี่นะ นึกออกไหม แล้วก็ผมได้ต่อหัวเบนโจต่อสายน้ำมันเบรกเพิ่มยาวไปถึงด้านหลัง นะครับนี่ตัวนี้ นี่นะครับ ก็ มาดู ตัวเบรก ของตัวรถพ่วงกัน นี่นะ มันเป็น เป็นดิสเบรกคู่นะครับผม ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยจานใหญ่นะครับ แม่ปั๊มก็ใหญ่ด้วย นี่นะ เดี๋ยวนะครับตั้งกล้องก่อน โอ้ไม่เป็นใจเลยว่ะ สำหรับไอ้ตัวนี้ <coughs> ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่า ตัวปลดสายน้ำมันเบรกแบบปลดเร็วนะครับตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ก็ราคาหลายตังค์อยู่ซึ่งมันก็มีหลายขนาดด้วยที่ผมซื้อมาก็มี ทั้ง ตัวใหญ่และตัวเล็ก นี่นะ ตัวหนึ่งก็ราคาหลายร้อยก็แนะนำ แนะนำให้ใช้กันตัวเล็กก็ได้นะครับ การการประกอบเนี่ย ให้ตัวนี้ ให้ฝั่งจอกของตัวเมียเนี่ยอันนี้ตัวผู้นะครับ นี่ตัวผู้นี่ตัวเมีย ให้เป็นตัวต้นทางนะครับเพื่อที่จะมาสวมกับตัวนี้ ไม่รู้ว่าเห็นเขาใส่มานี่บิดไปมันก็ล็อก อยู่เลยนะครับ ไอตัวใหญ่นี่ก็เหมือนกัน แต่ตัวใหญ่นี่ใส่ง่ายกว่าเพราะมันเอมันสวมเข้าไปเลยสวมแล้วก็หมุน นี่นะครับ การใช้งานการใช้งาน การใช้งานที่ผ่านมานะครับ มันก็เวลาเราบีบเบรกหน้าเนี่ยมัน มันติดเลยนะ มันติดทั้ง ล้อหน้าแล้วก็ล้อหลัง เป็นไอ้ล้อของรถพ่วงเนี่ย นะครับ ก็มันก็จะติดพร้อมกันเลย มันมีประโยชน์ยังไงเอ่ย <coughs> ผมว่า <coughs> มันดีนะครับมันดีที่ว่ามันเบรกพร้อมกันทั้งล้อหน้าของตัวล้อล้อและล้อหลังของรถพ่วง เพราะว่า ไอ้ในถ้าหากว่าเบรกพร้อมกันเนี่ย มันจะไม่มีภาระเกิดที่ตัวข้อต่อพ่วงเลยนึกออกไหม ไอ้ของผมใช้เป็นหัวบอลนะครับก็ปรับให้มันกระชับกับหัวบอลหน่อยนะครับอย่าให้มันหลวม ก็เวลาเบรกนี่จะไม่มีการ แรงเฉื่อยที่ว่ามันจะดันตัวรถอะไรเลยนะครับแล้วก็สามารถเบรก เบรกแบบกระทันหันได้เบรกไอ้แบบฉุกเฉินได้ นะครับ ไม่มีไอ้กะไม่มีความรู้สึกแบบว่า มีแรงเฉื่อยมีแรงกระแทกจากด้านหลังมาข้างหน้านะ ก็สามารถหยุดรถได้ทันใจได้เหมือนกันนะครับ ก็มั่นใจได้เลยนะครับ สำหรับ <coughs> สำหรับไอ้แม่ปั๊มตัวนี้ แม่ปั๊มตัวนี้มันเป็นของไอ้ เอ ที วี เนาะ ทุกคนก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าถ้าหากว่าเราปลดสายเบรกของรถพ่วงออกเนี่ย การบีบเบรกหน้าเนี่ยมันก็จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะตื้นขึ้นนะครับมันบีบบีบได้ได้ไม่ลึกเพราะมันตื้นขึ้นเพราะว่าลูกลูกตัวลูกสูบมันใหญ่ นะ ทุกคนก็ลองเอาไป ปรับใช้ดูนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ <coughs> ไอตัวรถมันตั้งด้วยแรง แรงเบรกของอ่าตัวรถพ่วงนะครับ นี่นะรถมันก็เลยตั้งตรงได้นะโดยไม่ที่ไม่ต้องลงขาตั้งนี่นะ นี่นะ <laughs> แน่นๆเลยมั่นใจหนึบๆก็ลองปรับไปเอาเอาไปปรับใช้ดูกับรถพ่วงของเพื่อนๆนะ